สวัสดีทุกคนครับ พบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Not Alone ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว มีบางอย่างอยู่กับฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ เรื่องราวของชายหนุ่มที่ชายหนุ่มหรือหญิงสาวก็ไม่รู้นะ แต่คือตัวละครเราอะมีคน stalk ครับ โดนตามไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่านะ แต่คือไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆ มันระแวดระวังไปหมด มันมันไม่มีใครแต่มันก็ไม่ได้อยู่คนเดียว เคยอยู่ในสถานการณ์นี้ไหมสถานการณ์ที่รู้สึกว่าที่มันมีใครจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมกูหันไปไม่เจอใครเลยวะ แต่มันมีอ่ะ มันมีแน่ๆ แล้วเกมนี้จบได้หลายแบบด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับนัทปิ่นโตเจ้าพ่อ Bad End คุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆแหละครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มการไม่อยู่คนเดียวได้นะบัดนี้เหมาะคนขี้เหงามากเลยเกมนี้ เปิดมาเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ในช่วงเวลาเกือบห้าทุ่มสิบนาที นี่มันดึกเกินไปแล้ว ฉันควรจะกลับบ้าน จริงห้าทุ่มนี่ดึกมากเลย ไม่ควร ไม่ควรต้องแบบใช้ชีวิตแล้วทำงานอะไรหนักขนาดนี้นะ ชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าเข้างานเก้าโมงหกโมงเย็นก็ควรจะเลิกได้แล้วนะครับ พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงทำงานแปดชั่วโมงอะไรก็ว่าไป แต่นี่คือมึงทำถึงห้าทุ่ม มึงถวายชีวิตให้กับบริษัท แล้วมึงได้อะไรกลับมา ประตูเปิดแบบโคตรสโลว์แล้วมึงจัดห้องได้เหี้ยมาก มึงจัดห้องได้เหี้ยมาก คือใครเอาตู้มาขวางประตูแล้วออกรูแค่นี้วะเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย สถาปัตยกรรม ไอ้เสียงแป๊ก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 นี่คือเสียงเดินถูกไหม ได้ยินใช่ไหมคนดู เนี่ย แป๊กแป๊กแป๊ก ตอนแรกคิดว่าเสียงนาฬิกานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงนาฬิกาใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เสียงเดินนะมีเสียงคนเดินอยู่ เหมือนกับเราไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่อ่ะ ผมเริ่มรู้สึกแล้ว Storage room คือห้องเก็บของนะ นี่เราก็น่าจะเป็นระดับ manager เหมือนกันนะพูดถึงนะ หรือไม่ก็แบบหน่วยพิเศษที่แบบว่าอยู่ในห้องเฉพาะ ไหนดูดิที่ทำงานมันเป็นยังไงวะ ที่ทำงานมีความเป็นแบบ เป็นแฟลตคือ open open มากๆเลยครับ มีบันดงบันไดเดินเชื่อมกันหลายๆชั้น เอ้ยนี่ขึ้นข้างบนได้ด้วยนะเนี่ย กว้างนะเนี่ยเกม กี่ชั้นวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไม่ดีละ ทำไม เริ่มใหม่ เราอยู่ที่ชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้ซึ่งไม่รู้ว่าชั้นอะไรด้วยนะ แต่คือลักษณะของเกมเนี่ย เปิดกว้างให้เราสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่เราอยู่หรือชั้นที่อยู่ข้างบนข้างล่างเรา เราสำรวจได้หมดเลย มาดูห้องทำงานเพื่อนๆก่อน ที่แผนก มันมีเสียงเดินตลอดเลยเว้ยเฮ้ย แผนกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนั่นโต๊ะ reception หรือเปล่าครับ ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บคือ ถนนกลับบ้านปะก็ถ้าเราจะต้องกลับเราก็ควรจะลงข้างล่างนะครับ แต่คือผมเป็นคนขี้เสือกขี้สงสัยอ่ะ ผมสงสัยว่าข้างบนเนี่ยขึ้นได้ ก็เลยอยากจะขึ้นไปดูด้วยว่าข้างบนมีอะไร ในเมื่อเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงใช่ไหม Not alone เราหาต้นตอของเสียงเท้าให้ได้ก่อนนี้ แม่งเข้าได้ทุกห้องจริงเว้ย แล้วประตูแม่งเปิดโคตรช้าเลย กูหลอนเพราะประตูเนี่ยแหละ ห้องประชุม อันเนี้ย เอ๊ะ หน้าต่างเปิดอยู่ด้วย เอ๊ะ มีใครเข้ามาในออฟฟิศเราปะเนี่ย เราเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่เราก็เลยแบบต้องพยายามดูแลความเรียบร้อยนิดนึง อันนี้ลิฟต์เหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ ตันนะทางเนี้ย สนจริงๆกูนี่เกมให้กลับกูไม่กลับ กลับไปก็ไม่มีใครอยู่อ่ะ เพราะว่าที่บ้านฉัน ฉันอยู่คนเดียว ฉันเป็นคนโสด ทรมานประตูมาก คือมันมีหลายทางเว้ย มันลงได้หลายทางเว้ย ห้องเก็บของเว้ย ห้องเก็บของชั้นนี้เข้าได้เว้ย แต่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรอ่ะ ขึ้นได้อีก มึงขึ้นได้กูก็ขึ้น เฮ้ย ไม่กี่ชั้นวะเนี่ย นี่กูตื่นเต้นในการสำรวจออฟฟิศมากเลยเนี่ย คือแบบ มึง open world จริง เฮ้ เสียงอะไรวะ เฮียระแวงว่ะ คือถ้าเป็นผม ผมไม่กล้าอยู่คนเดียวในออฟฟิศดึกๆนะครับ ออฟฟิศเป็นที่ที่น่ากลัวมากเวลาเราอยู่คนเดียว ถ้าโดยเฉพาะออฟฟิศใหญ่ๆอย่างเงี้ย ขึ้นได้อีกอ่ะ โอเค แล้ว แล้วคือ layout เดิมๆ งั้นเราเลือกที่จะลง ลงจากบันไดหลักแล้วกัน รู้แล้วแหละว่ามึงให้เดินได้ทั้งตึกจริงๆ แต่กูก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไรที่มันแบบเป็นสาระสำคัญ เพราะว่าทุกๆชั้นเนี่ยสังเกตว่าขึ้นไปแล้วก็จะเป็น layout เดิมก็คือ ถ้าขึ้นบันไดหลักเนี่ยก็จะเจอโต๊ะกินข้าวอย่างนี้เหมือนเดิมเลย เนี่ยเหมือนกันเลยเห็นป่ะ คือมึงวางเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเป๊ะ ถ้างั้นก็ โอเค กลับบ้านกัน หลอนเลย หลอนตั้งแต่ location แล้วล่ะ ออกทางไหนวะเนี่ย ตึกกู นี่แหละน่าจะเป็นทางออก โอเค กูสงสัยเสียงเท้านี่จริงๆเลย ใกล้ๆเนี่ย เสียงเท้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยเสียงเท้าใครวะ หรือว่ามันเสียงเท้าของคนที่เดินอยู่นอกตึก อาจจะใช่นะผมอาจจะสงสัยไปเองนะงั้นเราได้เวลาแล้วไปจากที่นี่ครับ นี่มีเครื่องสแกนกรรมด้วย ต้องตอกบัตรไหมอ่ะ เปิดประตูออฟฟิศ นี่มึงจะเปิดช้าอย่างนี้นี่ เฮ้ยอะไรอะอะไรสั่น มีข่าว ข่าวบอกว่า Psychopath Serial Killer was spotted in the street again พบข่าวฆาตกรโรคจิตถูกพบเห็นบนท้องถนนอีกแล้วทุกคนควรจะล็อกประตูแล้วก็ปิดไฟด้วย โว้ว ต้องมีข่าวตอนนี้กูเดินกลับบ้านคนเดียวด้วยนะ มีไฟกระพริบเพี้ยนนี่เลยน่ากลัวขึ้นมาทันที วิ่งเร็วๆได้ไหมอะ กลัวแล้วเด้อ Not alone เด้อ โอ้ถนนมืดโคตร บ้านกูไปทางไหนวะ แยกไฟแดง เอ๊ะ กด คิว เพื่อมองข้างหลังครับ ผมได้ยินเสียงเท้าเดินตามผมอะ แต่เงียบไปละ โอ้ยระแวงมากเลย ไปทางไหนบ้านน่ะ ทางนี้เหรอวะ เหี้ยแล้วเนี่ย มืดจังเลยอ่ะ แม่งมีปุ่มให้มองข้างหลังนี่ยิ่งเสียวเลยครับ หนึ่งสองสาม ไม่มีรถสักคันเลยอ่ะ นั่นรถเฮ้ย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  รถตำรวจครับ เกิดอะไรขึ้นแถวนี้อ่ะ บ้านกูคือสีแดงๆนั่นเหรอ เปิดไฟฉาย กูต้องเดินผ่านตอกมืดนี่เหรอเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ไฟดับข้างหลัง อะไรอีก มองข้างหลังดูสิ ไม่ไม่ไม่มองได้ไหม ตันมาเนี่ย ตันอะ ที่นี้ไหนวะเนี่ย นี่บ้านใครวะเนี่ย ไอ้เฮ้ย เอามันตันน่ะ นี่ตึกบ้านกูเหรอ ห้องไหนคือห้องกูวะ แม่งเข้าได้ทุกห้องเลย เอ้า นี่เลือดเหรอ เดี๋ยว กุญแจอะไร กุญแจอะไร ไขอะไร เอาล็อกอีก มึงเป็นใครเนี่ย ชิบหายเอ้ย แล้วคือบ้านกูคือหลังไหนก็ไม่รู้อะเนี่ย แล้วกูเข้าได้ทุกบ้านเลย เออ อะไรในนี้วะเนี่ย แง้มไว้ทำไมนี่บ้านกูปะเนี่ย ไม่ใช่เลยอ่ะ ขึ้นอีกอะ ระแวงอุ้ยนี่ปะเนี่ย ตัดฟ้า เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ ให้กดชิปซ้ายเพื่อวิ่ง อะไรอีก เอาจอขาวไปแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอีกแล้ว โดนเสียบ คือขึ้นมาแล้วเจอตัวครับแต่ว่า ให้วิ่งไปไหนอ่ะ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนมึงบอกกูหน่อยให้กูวิ่งไหน นี่ไง อืมเจอแล้ว มันอยู่บนดาดฟ้านี่แหละแล้วเราจะหนีไปทางไหนอ่ะ โอ้แทงกูจนจอกูซ่าไปสามทีแล้ว นี่วิ่งไปนี่ วิ่งไปนี่แล้ว ช่วยด้วยคุณตำรวจ ตำรวจ ข้างล่างมีตำรวจอะแต่แม่งเอ้ยมันมันไม่เจอใหม่หนึ่งของจ้ำ ตำรวจ ไง หนีไป หนีไปไหนอะ อ้า กูยังไม่รอดอีกเหรอเนี่ยคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เราจะหนีพ้นยังไงอะ ทำไงจะหนีพ้นแม่งวะ อ้า ผมไม่เชื่อหรอกว่าถนนจะไม่มีคนเลยอ่ะ มันต้องมีพลเมืองดีอยู่บ้างดิวะ หนึ่งสอง สาม ออกเลย ตำรวจครับช่วยด้วยผมโดนไล่แทง คุณตำรวจ อย่าบอกนะว่าเราต้องเข้าบ้านที่มีไฟนั่นน่ะ กูก็นึกว่าวิ่งเข้าหมอกไอ้เหี้ยเอ้ย มันมันมันตามเราไม่ทันหรอกมันวิ่งช้าอยู่เอาใหม่ เฮ้ย หลังจากที่ เราหมดในความกลัวแล้ว เราก็ใช้ความเร็วสูงสุดของเราในการ หนีจากไอ้คนชั่วนั่นไอ้ฆาตกรโรคจิต ที่ไล่แทงเราถ้าเราถึงบ้านเราเราล็อกประตูมันก็จะเข้าไม่ได้ ฮึ ฉันต้องรีบหาอะไรมาบล็อกประตู อะไรอ่ะ ฮึ ยันแล้ว นี่บ้านกูเนี่ยตำรวจตำรวจไปไหนหมดเนี่ยโทรดิ โอ้โหเสียงเป่งปงเป่งมาแล้วมันบุกเข้ามาปะเนี่ย ฮะ โอ้ไฟดับแล้วซ่อน ซ่อน ซ่อน เรามีทางเลือกครับเราจะหลบหรือเราจะไปจากที่นี่ ซ่อนหรือหนี ซ่อนหรือหนีทุกคน หนีไปไหนก่อน ซ่อนซ่อนเล่นบทเล่นบทคนแบบหลบหนีฆาตกรโรคจิต ซ่อน ซ่อนในตู้หรือซ่อนในเตียงก็ได้ ซ่อนไม่ได้หรอกไปจากที่นี่เหอะ มึงพังเข้ามาในบ้านแล้วอ่ะ Not alone อ่ะมันไม่ปล่อยเราเลยอ่ะ I need to block the door I need to block the door ไอ้เหี้ยไอ้โจรเหี้ย อย่าทำกู ถ้าเราซ่อนใต้เตียงอุ้ย ซ่อนใต้เตียงได้ไหมอ่ะ หรือในตู้ เย้ย ซ่อน โอ้โหมึงเกิดใต้มึงเกิดมึงเกิดตรงเตียงกูคงจะรอดหรอกมึงสปอนตรงหน้ากูเลยเดชะบุญเรามุดเร็วกว่าที่มันจะเห็นเราหรือเปล่า หลบอยู่ใต้เตียงมืดๆไปก่อน ไอ้โจรโง่นั่นมันดับไฟไปแล้วมันคงไม่เห็นเราหรอก ฆาตกรโรคจิตนั่น กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงเท้าเนี่ยนี่แหละคือเสียงฝีเท้าของคนโรคจิต ที่พยายามจะฆ่าเราให้ได้ โอ้ยเสียงอะไรอะ เสียงเตียงลั่นเหรอ วิ่งตัดหน้าเราไปตัดหน้าเรามา คือกูต้องซ่อนจนกว่ามันจะไปอย่างเงี้ยเหรอ บ้าไปแล้วปะวะ มันก็จะกลับมาอีกแน่นอนนะครับ โอ้ยเสียงไม้ลั่น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงอะถ้ามันหาเราไม่เจอมันจะไปปะ แต่เหมือนมันจะไม่ไปเลยอะ เดี๋ยวเราต้องไปเองวะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองออกจากเตียงดูนะครับ หนึ่ง สอง เสียงเท้ามันเงียบไปแล้วอะ โอ้แม่งเอ้ยไม่เงียบแล้ว โคตรเหี้ยเลย แทงสวน แทงสวน มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา แล้วกูจะออกไปข้างนอกได้ไงอะ ก้มต่ำไว้ลูก ตำรวจมาแล้ว
Run.
มึงลามือไปซะไอ้เหี้ย จับมันแล้วคุณตำรวจ แบตก็จะหมด ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ปิงปอง เฮ้ย อย่านะมึง ซ่อนไว้ก่อน คุณตำรวจเข้ามาเลยได้ไหมอ่ะ นี่กูทำเกมบั๊กปะเนี่ย มึงแพ้กูแล้ว มึงอ่ะต้องโดนตำรวจจับไอ้ฆาตกรชั่ว ตำรวจครับ คุณตำรวจคุณตำรวจเข้ามาแล้ว หน่วยสวัสดเย่กูปลอดภัยคือตอนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าบั๊กแน่นอนคือแบบว่าฆาตกรยืนแบบยืนแบบตามระเบียบพักอยู่อะเย้ยสุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆครับมาสามคนเนี่ยฉากจบก็คือเรานั่งกินชาบูสามคนโอเคด้วยความเป็นเกมอินดี้ว่ากันไม่ได้ก็จบเรียบร้อยสำหรับเกม Not Alone ครับได้บรรยากาศของความเสียวหลังบรรยากาศของความระแวงแล้วก็บรรยากาศของความเก้ๆกังๆของพี่กับฆาตกรที่สุดท้ายก็จบอย่าง happy ending ก็คือหน่วยสวาทมาช่วยเราได้แต่ถ้าเป็นสถานการณ์จริงๆนะครับก็ไม่อยากจะแนะนำให้ซ่อนในบ้านเท่าไหร่ทางที่ดีก็คือไปที่อื่นซะนั่งแท็กซี่หนีไปเลยวันนี้พี่นัทก็ขออนุญาตลาไปก่อนยังไงก็ทางที่ดีที่สุดนะครับอย่าอยู่คนเดียวเลยหาใครสักคนนึงมาอยู่เคียงข้างดีกว่าจะได้ไม่ต้องเหงาหว่าเวอยู่ที่บ้านเพียงลำพังอันตรายเปล่าๆครับแต่ถ้าอยู่กับพี่นัทแล้วก็รับรองหนักกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะฮะ